สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทในช่วง Happy Books ช่วงเวลาจะแนะนำหนังสือดีๆที่อ่านแล้ว happy มีความสุขค่ะ คงไม่ดีแน่ๆเลยนะคะน้องๆ ถ้าเราต้องอยู่ในโลกมืด มองอะไรก็ไม่เห็น ในปัจจุบันมีคนที่มองไม่เห็นมากขึ้น อันอาจจะเกิดเพราะพันธุกรรมบ้าง โรคร้ายต่างๆบ้าง หรืออุบัติเหตุบ้างก็มี หนังสือที่พี่นัทจะนำมาฝากในวันนี้ เป็นเรื่องราวของคนตาบอด ซึ่งนอกจากจะตื่นเต้นและสนุกสนานแล้ว ยังทำให้ได้รับรู้ถึงความซาบซึ้ง ประทับใจไปพร้อมๆกันกับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ทันชิน สุนัขนำทางเพื่อนรัก จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายโดยบริษัท CHU Cation มหาชน โคจองอุก เขียน ชนเชชู โครงเรื่อง ไออิว ภาพประกอบ สิทธินีธรรมชัย แปล หนังสือทันชิน สุนัขนำทางเพื่อนรัก เป็นเรื่องราวมิตรภาพระหว่างเยนาและทันชิน เยนา หญิงสาวผู้มีความฝันอยากจะเป็นจิตรกร แต่อยู่ๆก็ต้องกลายเป็นคนตาบอด เนื่องจากโรคร้าย น่าสงสารเยนาจังเลยนะคะ เมื่อตามองไม่เห็นความฝันที่อยากจะเป็นจิตรกรก็จบลง เยนารู้สึกเสียใจในโชคชะตามาก จนกระทั่งได้พบกับทันชิว สุนัขนำทางตระกูลรีทรีเวอร์ ทันชินได้ถูกกำหนดให้เป็นสุนัขนำทางตั้งแต่เกิด เมื่อทันชิวได้รู้ว่าตัวเองไม่สามารถเป็นแม่สุนัขได้ ก็รู้สึกเสียใจทำให้หงอยเหงา ซึมเศร้าอยู่หลายวัน ในขณะเดียวกันก็ต้องถูกฝึกหนักเพื่อจะทำหน้าที่เป็นสุนัขนำทางไปด้วย เมื่อทันชินได้พบกับเยนา ก็ตัดสินใจที่จะเป็นดวงตาและอุทิศชีวิตเพื่อเธอ เรื่องราวมิตรภาพจึงเกิดขึ้น ทันชินและเยนาต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมากมายมาด้วยกัน เนื่องจากปัญหาตาบอดจนมองไม่เห็นแล้ว ยังมีปัญหาการเงินจนทำให้ถูกยึดทรัพย์สิน แต่เยนาก็ไม่ย่อท้อนะคะ และยังตัดสินใจลงวิ่งแข่งมาราธอนอีกด้วย ทั้งสองทุ่มเทในการซ้อมวิ่งอย่างหนักเป็นประจำทุกวัน จนถึงวันแข่งวิ่งมาราธอน สำหรับการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนั้น น้องๆก็อย่าลืมหาอ่านกันได้เลยนะคะ กับหนังสือทันชิน สุนัขนำทางเพื่อนรักเล่มนี้ ในหนังสือเล่มนี้น้องๆจะได้รับความรู้ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เช่น วิธีเดินของคนตาบอด เวลาที่สุนัขนำทางคนตาบอดทำอย่างไร โรงเรียนที่ฝึกสอนสุนัขนำทางเขาฝึกกันยังไง และความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสุนัขนำทางค่ะ แม้เยนาจะมองไม่เห็น แต่มิตรภาพที่เกิดขึ้นก็เป็นดั่งแสงสว่างทำให้เยนามีกำลังใจก้าวเดินต่อไปค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ เยนามีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไรคะ ทราบคำตอบแล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0835406459 สำหรับ 5 สายแรกที่ตอบถูก ก็รับรางวัลจากซูเปอร์คิดไปเลยนะคะ วันนี้เวลาของพี่นัทก็หมดลงแล้วนะคะ พี่นัทต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย